สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่ที่
อำเภอนาแก
จังหวัดนครพนมค่ะหนูกลับบ้านนะคะ ทุกคนยายอ่ะยังไม่ได้เจิมรถเราเลยที่สำคัญยายก็ยังไม่รู้ว่าเราซื้อรถใหม่ยายยังไม่เคยเห็นเลย แต่ว่าก็มี FC นะคะ แบบว่า
เอาคลิปให้เบิ้ง
เอาคลิปให้ดูแล้วก็แซวๆซื้อรถใหม่นะแต่แก
รุ่นนี้แต่แกไม่รู้อะไรหรอก
แต่รถรุ่นนี้แต่แกก็ไม่รู้หรอกว่าแบบไหนยังไงเนาะทุกคน
ปฏิกิริยา
ใช่แล้วก็มาดูว่าถ้ายายเห็นรถใหม่หมูแอมแล้วยายจะรู้สึกยังไง ยายจะแบบว่า
จะว้าว
จะว้าวไหมหรือเฉยๆก็ไม่รู้
คิดว่าเฉยๆ
<laughs> ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนพ่อเลยแหละ
อาจจะแบบ ก็มี FC คอยบอกไงแล้วก็ไม่รู้เดี๋ยวไปดูกันค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ปากทางแล้วนะคะแล้วก็จะให้ยายเจิมรถให้ด้วยนะคะ ทุกคนเพื่อน้องมะลินะคะ เป็นสิริมงคลให้รถมะลิด้วยนะคะ ทุกคนโอเคค่ะไว้เจอกันที่บ้านนะคะมาดูกันว่ายายจะรู้สึกยังไง
อาการยายเป็นยังไง
อาการยายจะเป็นแบบไหนด้วยคะพี่น้องไปกันเลยค่ะ
นี่ครับพ่อกลับมาหอดบ้านยายแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่ง ปฏิกิริยายายไม่ใช่ว่างไหน ไม่รู้ว่ากำลังทำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ กำลังทำรั้วนะคะ วันไหนยายเนี่ย อ๋อแล้วคือเฉยๆวะ
พอเราแล้วว่าสีนิ่ง
ยาย แค่นี้เหรอ ไปเบิ่งพี่น้อง
ไป
อะไรอะไรพูดมา
โอ้โหไม่เซอร์ไพรส์เลยอ่ะ
ว่า
รู้ไหมว่าหลานซื้อรถ
ไม่รู้จักแล้ว
จริงเหรอทำไมไม่ตื่นเต้นเลยอ่ะ
ไม่ตื่นเลยเนาะไม่รู้เฮ้ย
แสดงว่ามีคนบอกใช่ไหม
ไม่มี
นี่หรือว่ามีไปดูรถกันปะ ไว้ให้ยายเจิมให้ด้วย
มีคาถาวิชาเลย
มีคาถา
2 3 6 2
เอาแล้วซื้อเรียกแล้วครับ
ชื่ออยู่ยายก็ได้ นำเสีย
มาดูมาดูมาดู
ดูอะไร
สวยไหม
สวย
หน่อยนะ
เข้าไปนั่งแล้วเจิมให้เลยครับ
จับพวงมาลัยไหม
จับเลยครับ
แก๊กแก๊ก
บอกว่าโลสลอย
เอาบ่ครับบ่ครับบ่
ครับเดี๋ยวให้ย้ายสตาร์ทให้ครับ เหยียบเบรกครับเหยียบครับ
เหยียบตัวนี้บ่เบรก
แม่นครับเหยียบเลยครับ
เหยียบเลย
แล้วก็กดสตาร์ทครับ นี่ปล่อยเลยครับปล่อยเลยก็ได้ครับ
ไปเลยไปเลย
ปล่อยเบรกก็ได้ครับ
โอ้ เขาเห็นยายขับรถ
บีบแต่ครับบีบแต่ครับ
บีบแต่
ไม่ใช่แกมันนะ
กดนี่กด
ก็ตัวนี้บอก
ไม่ตัวนี้กดตรงกลาง กดไป
เจิมมาหน่อยครับ
เจิมแบบไหน
เจิมเลยพูดเลย
พูดเลย
มื้อนี้ก็มื้อสันวันดีเด้อลูกเด้อให้ค้ำให้คุณเด้อมาหาเงินหาทองได้ มาเอาโชคเอาลาภเนาะลุงเนิมเนาะไม่ได้เอาเจ็บเอาปวดมาได้ <laughs> คำคุณคำคุณ
สา
เออ
ธุหอมแก้มหลานหน่อย นี
ให้เท่าไหร่
่ จะให้เท่าไหร่
ให้เท่าไหร่โอ้ยคำถามแรกมาเลย
โย อ้างละ2,000
แค่ข้างละ2,000เหมือนกัน
ดีใจ ดีใจ
แค่นี้เหรอ
อ้าวเอาไปไหนอีกค่ะ
รู้สึกดีใจแค่นี้
เออเออภูมิใจมาก
เออ
ที่ร้านได้
เออ
ยายเดี๋ยวจะเอายังไงให้ยายนะ
<laughs> จะเอาอย่างเดียวได้เนี่ยครับเนี่ย
โย
จะเอาอย่างเดียวเลยกลับมาปุ๊บจะเอาอย่างเดียวเลย
โย ร้านได้ร้านยายก็ไม่ได้เนาะเขาแหละยายก็เอายังก็เอาแหละเขาบอกมาอยู่ว่าให้ถามเด้อ
โอ้ย
เวลาไปสอนนะเสื้อสไนก็บ่ใส่ยายนะเขาบอก
แย่นะ
เยอะเขาว่าเอ็นแต่นมตรงเลงเขาว่ายายก็บอกว่าแม่
จบ เป็นยังไง
ยายก็เจิมรถให้แล้วเรียบร้อยสรุปแล้วยายก็ไม่ตื่นเต้น
ไม่ตื่นเต้น
เพราะว่าน่าจะมี FC บอก
เออ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เออ
สรุปตื่นเต้นหรือไม่ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นแล้วยายก็ไม่ได้ตื่นเต้นไม่ได้อะไรคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากถ้าใครดูจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคน
อืม
ก็เป็นความภาคภูมิใจก็ความดีใจใช่ไหมยายจะพายายถ่ายรูปกับรถด้วยนะคะเดี๋ยวรอดูใต้คลิปนะคะรอดูคู่ยายเฟือง
อืม อืม
แล้วกันเนาะทุกคนโอเคค่ะยายมาปิดคลิปหน่อยบ๊ายบายไม่ว้าวเลยเหรอ
อืม
บ๊ายบาย
ให้ยายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>